เริ่มตั้งแต่กระบวนการฟอกย้อมที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ หลัง ที่สำคัญที่สุดคือเราใช้ สีย้อมที่มาจากวัสดุธรรมชาติทั้งหมดนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการ ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมได้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ทีนี้วัสดุเหลือใช้ที่เรามีเนี่ย ที่เรามีเราก็นำไปทำงานหัตถกรรมแขนงอื่นจนหมดทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีการเหลือทิ้ง สำหรับกระบวนการทำงานของจันโสมานะครับ สีที่เราใช้ก็เราจะมีการย้อมร้อนและย้อมเย็น การย้อมร้อนก็คือการย้อมสีแดงกับสีเหลืองสีแดงเราก็ได้มาจากครั่งนะครับ การย้อมครั่งเนี่ย เรา ครั่งนี้เกิดมาจากเกษตรกรที่เลี้ยงครั่งในหลายจังหวัดอย่างเช่น สุรินทร์ก็มีศรีสะเกษก็มี ลำปางนี่เยอะเลี้ยงเป็นอาชีพแต่ว่าเขาเลี้ยงเพื่อไปสกัดเอายางครั่ง เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมหลายสิ่งหลายอย่างเช่นการทำเชลแลกการเคลือบยารักษาโรคการเคลือบอาวุธสงครามส่งออกแต่เราใช้สีที่เขาทิ้ง นะครับไอตัวสีที่เขาทิ้งเนี่ยเวลาเราได้รังครั่งมาเราก็มาสกัดเอาสีย้อมไหมเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถขาย รังครั่งหรือยางครั่งให้เขาคืนได้ ในราคาที่ลดลงนิดเดียวเพราะฉะนั้น ส่วน วัสดุที่เหลือตรงนี้ก็หมดปัญหาไปหรือเราเอาจะไปแปรรูปทำเป็นที่สแตมป์ตราครั่งที่อะไรต่ออะไรได้อีกนะครับและในกระบวนการย้อมครั่งนี้เราจะใช้ใบไม้บางสิ่งบางอย่างแล้วก็ <coughs> โทษครับแล้วก็ หลักๆคือมะขาม ครับ มะขามเป็นช่วยเป็น mordant ทำให้สีติดทนนานแล้วก็ช่วยปรับสีให้สดใส ครับแต่ว่ามะขามเนี่ยเราจะต้องนำมาแช่น้ำเพื่อเอาน้ำมะขามมาใช้เฉพาะน้ำเพราะฉะนั้นมันกากของเนื้อมะขามที่เหลือเราไปทำปุ๋ย สำหรับปลูกบอนสีที่จะให้บอนมีสีสันสดใสแต่สิ่งที่เหลืออีกอย่างคือเม็ดมะขาม เม็ดมะขามนี่เราเอาไปคั่วแล้วก็เคี่ยวเป็นกาวหรือเป็นเทือกสำหรับลงผนัง เพื่อเขียนภาพจิตรกรรมไทย ครับและจะไม่มีอะไรเหลือทิ้งเลยเพราะว่านักศึกษาวิชาศิลปะไทยต้องใช้ พวกนี้ ครับ แล้ว อีกสีต่างๆพวกนี้อย่างเช่น สีเหลืองจากลูกทับทิมเนี่ยเราก็ใช้ลูกทับทิมที่ เขาเสียตั้งแต่ยังไม่เป็นลูกโต ถ้าเราใช้เปลือกลูกทับทิมโตแล้วก็จะได้สีที่อ่อนลงแต่ถ้าไอ้ลูกที่เน่าก่อน ที่เกษตรกรทิ้งเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ย้อมสีได้สวยมากได้เข้ม ครับคือวัสดุต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรานำมาใช้หมดเลย เพื่อเป็นงานหัตถกรรมหลากหลายแขนง นะครับแม้กระทั่งครามปูนที่เหลือจากครามเรานำมาทำเป็นปูนปั้นได้ เป็นงาน หัตถกรรมโบราณได้หมดเลย นำมาปั้นเป็นสตาโก้ อันนี้คือตัวอย่างของการทำงานที่นี่เราจะไม่มีขยะเหลือทิ้ง พวกวัชพืชต่างๆอย่างเช่นฝักนุ่นที่เรามาทำด่างเพื่อฟอกไหมเนี่ยก็เราก็ใช้ปุยนุ่นเนี่ย ทำฟูกทำหมอนแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่เหลือทั้งแกนทั้งเปลือกเราก็มาเผาด่าง
ไม่ทราบ
ใช่ฮะเป็นด่างที่ดีมากฝักสำโรงงวงตาลอะไรพวกนี้
ฝักสำโรงอะไรค่ะ
ครับใช่ครับ
ต้องให้มันแห้งก่อนไหมคะหรือเอาเขียวๆเลย
ต้องให้แห้งก่อนครับต้น ไร่กล้วยของผมเนี่ยหลังจากที่มันออกลูกออกเครือแล้วเนี่ยเรา รับประทานหรือขายกล้วยขายใบขายต้นอะไรให้หมูกินได้หมดเง่ากล้วยที่อยู่ใต้ดินเราก็เอามา เผาเอาขี้เถ้าทำคราม
ทำด่าง
ทำน้ำด่างคราม
น้ำด่าง มีส่วนผสมที่จะต้องทำให้สีติดใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็
คือเบส
ฟืนที่เราเผาเนี่ย เศษไม้เศษอะไรนำมาทำน้ำด่างฟอกไหมได้หมด จะสังเกตว่ากระบวนการโบราณเนี่ย ไม่มีอะไรเหลือทิ้ง
อาจารย์คะ ที่เป็นความรู้เช่นการใช้น้ำด่างพวกเนี้ยมีผลกับผ้าที่ใช้เหมือนกับว่ามอดมันไม่มายุ่งกับเราด้วยไหมคะอันนี้มีไหมคะ
มันช่วยถนอมผ้ามากกว่าครับเพราะว่ามันเป็นด่างที่อ่อนโยนที่กระบวนการย้อมสมัยใหม่เนี่ยมันจะมีโลหะหนักหรือไม่ก็โซดาไฟที่มันเป็นด่างที่รุนแรงมากกว่า
ถนอมมากกว่า เราได้ยินว่าเหมือนกับว่ามดมันไม่มากัดมากินอ่ะ
ครับอาจจะเป็นไปได้นะครับ
เพราะว่าเคยฟังแบบว่าถ้าโรยโรยโรยขี้เถ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมดจะไม่ขึ้นเลยนะคะตามต้นไม้ค่ะแล้วพอมาเจอผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งพูดถึงว่าใช้น้ำด่างเนี้ยมันจะถนอมผ้าเราก็เลยเอ๊ะมันเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับน่าจะใกล้เคียงกัน ครับนี่ก็เริ่มตั้งแต่การฟอกย้อมสีการเตรียมเส้นไหม จนกระบวนการผลิตเราก็จะเป็น handloom handmade หมดทุกอย่างครับแล้วก็ มันเป็นการทำงานที่สอดคล้องกับ สภาวะการของโลกในปัจจุบันที่เขา มีความอ่อนไหวเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรใช่ครับ ทุกกระบวนการของจันโสมาเนี่ยก็เลยคิดโครงการขึ้นมาว่ารักโลกกับจันโสมาในการ ผลิตงานต่างๆออกมาคือนอกจากจะเป็นผ้ายกทองแบบ โบราณแบบประจำชาติแล้วครับแล้วก็ยังมีผ้าสมัยใหม่ที่ใช้ในชีวิตประจำวันตรงนี้แหละที่ทำเป็นโครงการรักโลกกับจันโสมา
มีคุณค่า ค่ะ
ครับแล้วก็จะเปิดสอนเรื่อง การย้อมสีธรรมชาติเปิดอบรม อันนี้ก็จะมีการอบรม รอบแรกในวันที่20 มกรานี้20 เมษาครับ
เปิดรับยังไงคะ
ก็สมัครทาง Facebook นั่นแหละครับ
ตอนนี้มีคนเต็มหรือยัง
น่าจะเต็มแล้วครับ ครับ ก็มีคนสนใจเยอะจริงๆอยากให้มาใช้สีพวกนี้มากกว่าที่จะใช้สีเคมีเพราะว่าสุรินทร์เองเนี่ย
เพื่อ
ครับสุรินทร์เนี่ยเป็นจังหวัดที่ทำเกษตรอินทรีย์มายาวนานแต่ถ้าอาชีพรองคือการ ทอผ้าไหมมีทุกบ้านถ้าใช้เราใช้สีเคมีปุ๊บมันก็จะไปอยู่ตามทุ่งนาตามอะไรไปกับน้ำมันก็มันใช่มันก็
อ๋อมันก็ ผลกระทบ
ผลกระทบหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอาชีพต้องสอดคล้องกัน ครับ
อย่างเช่นกรณีที่ว่าอาจารย์มีนโยบายทำผ้า สีธรรมชาติเป็นผ้าพื้นไหมคะ
ก็มีอยู่ฮะ
ค่ะ
ทำก็ทำมานาน
อย่างเราพบว่าที่จิมทอมสันเนี่ย ได้ผ้าในกลุ่มนี้ที่แบบที่ใช้อะค่ะแล้วก็เป็นสคาร์ฟที่แบบพิเศษแล้วก็ทำให้แบบราคาก็ขายได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับใช่ครับ ก็นี่ก็กำลังคิดค้นเทคนิคต่างๆที่จะทำผ้าเพื่อใช้ใน ร่วมสมัยปัจจุบันให้ได้มากที่สุด ขึ้นมาอีกหลายๆอย่าง
แล้วส่วน shelf ของอาจารย์จะมีโอกาสไปอยู่ที่ในส่วนของดิวตี้ฟรีอะไรไหมคะ
ตอนนี้มีวางที่ ไอคอนสยาม ครับ
ค่ะ
เริ่มก้าวเริ่มต้นด้วย <laughs> ที่ไอคอนสยาม
ค่ะ
เป็นไอคอนคราฟต์นะครับ ก็ว่าจะขยายไปเรื่อยๆในการทำงานร่วมสมัย
ค่ะ
โดยใช้ภูมิปัญญาโบราณดั้งเดิมของชาวสุรินทร์ที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยๆปีนี่แหละเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สอดคล้องกับ โลกปัจจุบันมาก ครับ ภูมิปัญญาชาวสุรินทร์ดั้งเดิมเนี่ยมันสอดคล้องกับสภาวะการของโลกปัจจุบัน ที่ต้องนำกลับมาใช้ใหม่
ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องย้อนไปถึงโบราณเมื่อครั้งอดีตนะเราธรรมชาติล้วน
ครับ ครับ เสร็จแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เคยเป็นของเหลือทิ้ง ที่พอเราเลิกใช้ก็ไม่มีใครนำมาใช้ นะอย่างครามสมัยก่อนก็ ขึ้นตามท้องไร่ท้องนาเป็นวัชพืชที่ไม่มีใครสนใจ
ๆครามแบบนี้มันครามแบบเดียวกับที่เราย้อมสีผ้าขาวนักเรียนเมื่อก่อน
ครับ อ๋อ อันนั้นน่าจะเป็น
คนละแบบ
สังเคราะห์ครับอันนี้เป็นครามที่หมักจากใบครามจริงๆ
สังเคราะห์ อ๋อ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวใส่ ก็ โดยประมาณนะ